ครับ สวัสดีครับนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องทอแสงมิวสิกสุรินทร์ของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ power มือสอง น่าใช้นะครับ ตัวแรงนะครับตัวนี้ ประดิษฐ์เจริญนะครับ บี สองพัน นะครับ บี สองพัน นะครับ แท่นนี้ สภาพก็เดิมๆนะครับ ผมขายอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ แท่นยังสวยๆอยู่นะครับ เดิมๆนะครับ ประดิษฐ์เจริญนะครับ บี สองพัน นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหา power แรงๆนะครับ ที่จะใช้ในปีใหม่นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ รับรองความแรงครับ สิบแปด ข้างละสี่ได้ครับ แท่นนี้ครับ สิบแปด ข้างละสี่ได้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ สวยๆนะครับ แรงๆนะครับ สิบแปด ข้างละสี่สบายนะครับ แท่นนี้ครับ ทั้งใหญ่ทั้งแรงทั้งหนักนะครับ แท่นนี้ ท่านใดกำลังมองหานะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ แท่นเดิมๆสวยๆเลยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ประดิษฐ์เจริญ บี สองพัน นะครับ ไม่ค่อยจะเห็นออกมาขายหรอกครับ ตัวนี้ครับ นานๆจะออกมาครั้งหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หรือท่านใดจะ สั่งซื้อก็มีบริการจัดส่งนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ สำหรับท่านใดที่ มองหา power amp แรงๆสักแท่นนะครับ แนะนำแท่นนี้เลยครับ รับรองครับสุดยอดครับ สิบแปด ข้างละสี่สบายครับ <coughs> สภาพก็เดิมๆสวยๆอยู่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหันข้างหลังมาให้ดูนะครับ ไม่รู้จะหันได้หรือเปล่าครับหนัก เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองยกให้ดูนะครับ ต้องพูดถึงครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆครับ เดิมๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง ครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ท่านใดจะ นำไปเปิดไล่โควิดก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ตัวนี้เป็นหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้ รับรองความแรงครับ ประดิษฐ์เจริญซาว สวยๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ลองติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ แท่นนี้ ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แรงๆเลยครับ หนักๆครับ ห่วงครับ ยกคนเดียวแทบจะไม่ขึ้นแล้วครับ ท่านใดสนใจท่านใดกำลังมองหาของแรงของหนักก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ นี่ครับประดิษฐ์เจริญซาว บี สองพัน ครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง ครับ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ หรือท่านจะมารับเองก็ที่สุรินทร์เลยครับ มาได้ครับ มารับเองได้ที่จังหวัดสุรินทร์เลยครับ ของสวยๆแรงๆนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ สิบแปดข้างละสี่ไม่ต้องพูดถึงครับ สบายครับ ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม ยังไงก็ช่วยแชร์ช่วยไลค์ ให้กับช่องทอแสงมิวสิกสุรินทร์ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ